เตรียมกับข้าวไปสามีไปอาบน้ำ โอ้ยเป็นแม่บ้านที่ดีครับทำหน้าที่ไม่เคยบกพร่องเลยทำอาหารทุกอย่างที่สามีชอบนะนี่เรียบร้อยก็นะเห็นไหมผักนี่พวกเสียงกบเสียงสับมีทั้งน้ำพริกนะครับสามีชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละครับอ่าเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จเธอก็มาครับ มาเลยค่ะพี่อาหารพร้อมแล้วค่ะพี่พี่มาทานเลยมาทานอาหารได้เลยค่ะนะวันนี้น้องเตรียมอาหารที่พี่ชอบไว้รองรับเห็นไหมน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิเนี่ยนี่พี่ชอบเนี่ยพี่พี่จะเดี๋ยววันนี้น้องช่วยป้อนพี่นะน้องจะตักข้าวใส่ปากให้พี่อ้าปากเมื่อกี้เดี๋ยวน้องจะตักข้าวให้นี่ปลาทูพี่ปลาทูนี่ตัวใหญ่ๆหน้างอๆนะพี่นะตัวใหญ่หน้างอเนี่ยเห็นไหมพี่กินผักด้วยสิคะ
ระวัง ระวังก้างเด้อระวังก้าง
ทานผักด้วยนี่ครับเออ แต่ส่วนสามีนะครับรู้สึกอารมณ์มันจะหงุดหงิดยังไงไม่รู้นะเออเออแต่ภรรยาก็พยายามเอาใจนะนี่พี่เอาน้ำพริกอีกหน่อยนะพี่นะพี่เพิ่มข้าวอีกสักหน่อยไหม